สรุปตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล เชลซีปิดดีลคว้าตัวฟิลิปจอร์เกนเซนผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กของบียาร์เรอัลเป็นที่เรียบร้อยที่ราคา ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดยยอร์เกนเซนจะสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยาวถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ บวกกับออปชั่นเซ็นเพิ่มได้อีกหนึ่งปี ฟาบริซิโอ โรมาโน ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอรอบใหม่ในการขอซื้อตัวแอนโทนี กอร์ดอนปีกทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยเป็นดีลที่จะมีการแถมนักเตะไปให้สาลิกาดงด้วย เลสเตอร์ซิตี้และนักบุญเซาแธมป์ตันต่างมีความสนใจจะดึงเบนโดกปีกดาวรุ่งเลือดวิสกี้ของลิเวอร์พูลหากหงแดงยินดีปล่อยดาวเตะวัย สิบแปด ปีออกจากทีมแบบสัญญายืมตัว The Athletic อาร์เซนอลต้องการเงินจำนวน สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทเป็นอย่างน้อยเพื่อแลกกับการปล่อยตัวเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกองหน้าชาวอังกฤษที่กำลังได้รับความสนใจจากโอลิมปิกมาร์เซย อาฟตันใกล้ปิดดีลคว้าตัวเจ็คโอไบรอันเซนเตอร์แบ็กชาวไอริชของโอลิมปิกลียงหลังทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวการย้ายทีมของนักเตะได้ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อย ล้านบาท The Athletic แมนเชสเตอร์ซิตี้มองว่าจามาลมูเซล่าสตาร์ตัวรุกของบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นตัวตายตัวแทนของเควินเดอบรอยในอนาคต คอร์ตออฟไซด์ แอสตันวิลล่าสนใจชูอัลเฟลิกซ์กองหน้าชาวโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดแต่ยังไม่มีการเจรจากับทั้งฝั่งของตราหมีและตัวนักเตะฟาบริซิโอ โรมาโน บิลลี่ กิลมอร์กองกลางชาวสกอตติชของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไม่ปิดโอกาสย้ายไปร่วมทีมนาโปลีขณะที่สโมสรชั้นนำจากอิตาลีก็พร้อมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวรอบที่สองฟาบริซิโอ โรมาโน ท็อตแนมฮอตสเปอร์เตรียมจับไบรอันคิลปีกชาวสเปนิชต่อสัญญาพร้อมใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อย ล้านบาทก่อนปล่อยนักเตะให้กับจิโรนาแบบยืมตัวฟาบริซิโอ โรมาโน บาร์เซโลนายังคงรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากนิโก้วิลเลียมส์ปีกดาวเด่นทีมชาติสเปนของสโมสรแอตเลติกบิลบาโดยพวกเขายินดีที่จะรอแต่คงรอได้อีกไม่นานฟาบริซิโอ โรมาโน หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกและปารีสแซงต์แชร์กแมงต่างจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแต่มีความเป็นไปได้ที่นิโก้วิลเลียมส์จะเลือกอยู่ค้าแข้งที่สเปนต่อไปฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะที่แอตเลติกบิลบาโอพร้อมจะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่ค่าเหนื่อยสูงขึ้นให้กับวิลเลียมส์ถ้าหากนักเตะเลือกอยู่ช่วยสโมสรต่อไปฟาบริซิโอ โรมาโน อาเตมดอฟบิกหัวหอกตัวเก่งของจิโรนาที่ก่อนหน้านี้เกือบย้ายไปเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดตอบรับข้อเสนอจากไอแอสโรมาที่ยื่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยโดยเข้าใจว่าสัญญามีอายุถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ฟาบริซิโอ โรมาโน ส่วนเรื่องการย้ายทีมของดอฟบิกนั้นโรม่ากับจิโรนาจะเริ่มพูดคุยกันอย่างจริงจังในช่วงต้นสัปดาห์หน้าโดยเชื่อว่าข้อเสนอชิ้นแรกที่หมาป่าแห่งกรุงโรมเตรียมยื่นให้จะมีมูลค่าสูงกว่า สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน เซบีย่าใกล้จะได้ตัวเคเลชี อิเฮียนาโชกองหน้าชาวไนจีเรียที่หมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวฟลอเรียน เพรเทนเบิร์ก อาตาลันตากำลังพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเควิน ดานโซเซนเตอร์แบ็กทีมชาติออสเตรียของลองส์มาเสริมแนวรับโดยดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีมีค่าตัวอยู่ที่ราว ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ฟุตเมคาโต เวสต์แฮมยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สเป็นอีกสองสโมสรที่อยากได้ตัวดานโซฟุตเมคาโต เอซีมิลานตั้งค่าหัวมาลิกเที่ยวเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ชาวเยอรมันที่กำลังได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไว้ที่ราคา สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท กาเซต้าเดลโลสปอร์ต บรูเซียดอร์ทมุนด์ใกล้ปิดดีลคว้าตัวยันคูโตแบ็คขวาชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฤดูกาลก่อนฟอร์มเด่นกับการเล่นให้กับจิโรนาแบบยืมตัวโดยค่าตัวรวมโบนัสอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน โจเซ่ มูรินโญ่เฮดโค้ชของเฟเนบาเช่มีความสนใจจะดึงวิกตอร์ ลินเดเลฟเซนเตอร์แบ็กชาวสวีดิชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมแนวรับให้กับทีมโฟโต้แม็ก หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม